เป้าหมายของการเรียนคือการเอาไปใช้งานจริง โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรอใช้ความรู้ของคุณตอนที่คุณเรียนจบอะมันเป็นไปไม่ได้มันช้าเกินไปแล้ว วันนี้คุณรู้อะไรมา คุณเรียนอะไรมา ให้คุณเอามาลงมือทำเงินเลยค่ะ เพราะว่าเป้าหมายหลักของการเรียนคือการเอาไปลงมือทำงานถูกไหมเอาไปดูแลตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวได้นั่นคือเป้าหมายหลักของการเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเรียนอะไรมา ให้คุณเอามันมาลงมือทำงานได้เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ออนไลน์มาแล้วคุณยังเป็นนักเรียนนะ ให้คุณเอาความรู้ที่ได้ในวันนั้น ในเดือนนั้นมาทำเพจมาทำไลฟ์มาแชร์ความรู้ให้กับคนได้เลย